สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่มีความสวยสดงดงาม และก็นามเป็นมงคล บ่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นๆ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือเศรษฐีเรือนแก้วไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม เอาแม่นไผที่ยังบ่มีไปหามาปลูกจักกระถางน้อยๆนึงเนาะ พูดถึงเศรษฐีเรือนแก้ว นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ และไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ด้วยครับ ท่านผู้ชม แม่นไผที่ยังบ่มีไปหามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครูในโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนเนาะก็สิเอาต้นเศรษฐีเรือนแก้วอันนี้เข้าไปไว้ในห้องเรียนที่มีชีวิต แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่า นี่1 ชั่วโมงถัดจากนี้ไป คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นเศรษฐีเรือนแก้ว เอา ครูถามหน่อย บ้านใครมีบ้าง ยกมือขึ้นว่าซั่น <laughs> คุณครูก็ถามนักเรียน บางคนก็ตอบได้ บางคนก็ตอบไม่ได้ เพราะบางทีบางครั้ง พ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ได้ชอบต้นไม้มงคล ก็เลยไม่มีต้นไม้ให้กับบรรดาเด็กๆได้รู้จักในบ้านของตัวเอง ทีนี้พอเข้าไปถึงรั้วมหาลัยนะ นิสิตนักศึกษาพวกเธอเอกพฤกษศาสตร์ พวกเธอไปหาข้อมูลมาสิ เศรษฐีเรือนแก้วนี่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนนะไปหามา หรือเป็นของในประเทศไทยเรา ถ้าได้ข้อมูลมาแล้วนะพวกเธอเอามา present หน้าชั้นเรียน ใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง อาจารย์ก็จะให้คะแนนนะ A B C แล้วแต่เนื้อหา ทีนี้เมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วพวกเธอก็โพสต์ลง YouTube เพจเว็บไซต์ LINE TikTok นะ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอยากซื้ออยากหาทักแชทเข้ามา พวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้นะ หรือเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมจะไป ขึ้นบ้านใหม่เพื่อน เอาต้นเศรษฐีเรือนแก้วไปเป็นต้นไม้มงคลได้ไหม ได้นะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้
ขอบน้ำใจพวกเธอจริงๆ ที่เอาต้นเศรษฐีเรือนแก้วมาฝากยาย มันสวยมาก ดูนี่ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นไม้ประดับสวยงามด้วยนะ ขอบน้ำใจจริงๆ
ว่าซั่น เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกะญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกะสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ เศรษฐีเรือนแก้วไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม